สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาพบกับ 3 สุนัขที่คนนั้นไม่ค่อยนิยมเลี้ยงกัน และนี่ก็คือ 3 สายพันธุ์ที่คนนั้นไม่ค่อยเลี้ยงกันมากนัก แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะครับ แค่ไม่เป็นที่นิยมเฉยๆครับ 1. ชาเปย จุดเด่นก็คือหนังย่นเยอะหน้าตาเป็นเอกลักษณ์ ทำไมคนถึงไม่ค่อยเลี้ยง เพราะต้องดูแลผิวหนังอย่างละเอียดครับ เพราะหนังย่นเสี่ยงต่อการติดเชื้อ มีโรคประจำสายพันธุ์ เช่นปัญหาดวงตาและก็ผิวหนัง นิสัยนั้นจะมีความซื่อสัตย์กับเจ้าของ แต่ไม่ค่อย friendly กับคนแปลกหน้าครับ 2. บัตฮาว จุดเด่นคือจมูกดีเยี่ยม ติดอันดับ top ในการดมกลิ่นเลย แต่ทำไมคนไม่ค่อยเลี้ยง เพราะตัวใหญ่ น้ำลายเยอะ ขี้น้ำลาย ต้องการพื้นที่เยอะ และชอบตามกลิ่นจนไม่ฟังคำสั่งครับ นิสัยนั้นมีความใจดี ขี้เล่น รักสงบ แต่ดื้อพอสมควรและก็ฝึกยากครับ 3. อัฟกันฮาว จุดเด่นนั้นขนยาวสวยหรูหราเหมือนกับนางแบบ ทำไมคนถึงไม่ค่อยเลี้ยง เพราะต้องใช้เวลาในการหวีขน และก็ดูแลทำความสะอาดตลอดเวลา วิ่งเร็วพลังงานสูง ต้องการพื้นที่นั่นเอง นิสัยนั้นมีความเงียบสุขุม รักอิสระ บางตัวจะค่อนข้างหยิ่งครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ 3 สายพันธุ์ที่คนนั้นไม่ค่อยนิยมเลี้ยง แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้เราจะไปพบกับ 3 สุนัขอารักขาที่เลี้ยงเพื่อความปลอดภัย สามารถทั้งเฝ้าบ้าน อารักขา หรือว่างานต่างๆได้อีกมากมายเลยครับ แล้วจะมีสายพันธุ์ใดบ้างเราไปชมกันเลยครับ 1. เยอรมันเชพเพิร์ด จุดเด่นของเขานั้นก็คือมีความฉลาดมาก เรียนรู้ไว ฝึกง่าย กล้าหาญ ซื่อสัตย์ แล้วก็ปกป้องเจ้าของสุดๆครับ เป็นสุนัขประจำการของตำรวจและก็ทหารทั่วโลก นิสัยนั้นชอบระวังคนแปลกหน้าแต่ไม่ก้าวร้าวโดยไม่มีเหตุผูกพันกับครอบครัวสูง ต้องการการกระตุ้นทางร่างกายและก็จิตใจอยู่เสมอครับ ข้อควรรู้ก็คือ ต้องพาเขานั้นออกกำลังกายเป็นประจำ เช่นการวิ่งหรือว่าเดินทางไกล ควรฝึกตั้งแต่อย่างเล็ก เพื่อควบคุมพฤติกรรมในอนาคตครับ ขนร่วงพอสมควร ต้องแปรงขนบ่อย 2. รอตไวเลอร์ จุดเด่นนั้นร่างกายแข็งแรง ทรงพลังและก็มีความมั่นใจ เป็นนักอารักขาโดยธรรมชาติ มีสัญชาตญาณในการปกป้องสูงซื่อสัตย์กับเจ้าของและก็อดทนกับครอบครัวครับ นิสัยนั้นไม่ไว้ใจคนแปลกหน้า ต้องมีเจ้าของที่มีภาวะผู้นำชัดเจน ถ้าเลี้ยงอย่างถูกวิธีจะสงบและก็นุ่มนวลมากครับ ข้อควรรู้นั้นไม่เหมาะกับมือใหม่ที่หัดเลี้ยงสุนัขครับ ต้องฝึกสุนัขอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ควบคุมพฤติกรรมของเขาได้ ต้องการออกกำลังกายอย่างหนักทุกวัน 3. Doberman Pinscher จุดเด่นนั้นฉลาด ปราดเปรียว แล้วก็ตอบสนองได้ไว ซื่อสัตย์แล้วก็ปกป้องเจ้าของได้แบบสุดหัวใจครับ รูปร่างเพรียว น่าเกรงขาม เหมาะกับการป้องกันบ้าน นิสัยนั้นมีความกระตือรือร้น และต้องการความใกล้ชิดจากเจ้าของ ไวต่อสิ่งแวดล้อมรอบตัว ถ้าฝึกดีจะควบคุมได้ง่าย และก็เป็นมิตรกับครอบครัวครับ ข้อควรรู้ก็คือ ต้องฝึกเข้าสังคมตั้งแต่ยังเล็ก เพื่อไม่ให้หวาดระแวงหรือว่าก้าวร้าวเกินไป ต้องมีพื้นที่ให้วิ่งเล่นเยอะๆ ขนสั้นดูแลง่าย แต่ไม่เหมาะกับอากาศหนาวมาก สรุปแล้วเยอรมันเชพเพิร์ดนั้นฉลาดฝึกง่ายอเนกประสงค์ครับ ครอบครัวทั่วไปมือใหม่ก็พอเลี้ยงไหว ส่วนรอตไวเลอร์นั้นแข็งแรงปกป้องเก่ง เหมาะสำหรับคนที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงสุนัขครับโดเบอร์แมนนั้นเร็วฉลาดเฝ้าระวังได้ดีเยี่ยม เหมาะกับคนที่มีเวลาให้กับสุนัขเยอะ เป็นอย่างไรบ้างครับ ถ้าชอบ3สายพันธุ์นี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วย แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ หากคุณกำลังมองหาสุนัขที่ทั้งหน้าดุหน้าย่น และก็มีความสามารถในการเฝ้าบ้าน และวันนี้เราจะไปพบกับ 3 สายพันธุ์ที่เหมาะกับงานนี้ที่สุดในการเฝ้าบ้านทั้งหน้าย่นและก็หน้าดุนั่นเอง และจะมีอะไรบ้างรับชมกันเลยครับ 1. บูมาสทีฟ บูมาสทีฟเป็นสุนัขตัวใหญ่หน้าดุหน้าย่นเล็กน้อย มีบุคลิกสง่างามและก็จริงจังครับ มักใช้เฝ้าโกดังหรือว่าบ้านหลังใหญ่ พอมีสัญชาตญาณปกป้องเจ้าของสูงมาก ขี้สงสัยกับคนแปลกหน้า แต่ใจดีและก็อ่อนโยนกับคนในครอบครัวครับ ถ้าเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านถือว่าไว้ใจได้เลย 2. ชาเปย สุนัขพันธุ์จีน มีเอกลักษณ์ตรงรอยย่นทั่วตัว โดยเฉพาะบริเวณใบหน้า หน้าตาดูนิ่งและก็ดุโดยธรรมชาติครับ ถึงตัวไม่ใหญ่มาก แต่มีความมั่นใจสูง ไม่เห่าเก่ง ไม่วุ่นวาย ชาเปยมันจะระวังตัวกับคนแปลกหน้า จึงเหมาะกับบ้านที่ต้องการหมาเฝ้าเงียบแต่ได้ผลดี 3. Neapolitan Mastiff ถ้าคุณอยากได้สุนัขหน้าย่นแบบโหดจัดๆ ตัวใหญ่และก็ดูน่าเกรงขาม สายพันธุ์นี้ตอบโจทย์สุดๆครับ มักถูกใช้เป็นสุนัขอารักขา มีสัญชาตญาณปกป้องสูงมาก ข่มขวัญคนแปลกหน้าได้ดี เหมาะกับบ้านที่มีพื้นที่กว้าง และก็ต้องการการป้องกันในระดับสูง สรุปแล้ว ถ้าคุณชอบหมาที่น่าดุไว้ขู่ขโมย แต่ยังเป็นมิตรกับเจ้าของ ลองดู3สายพันธุ์นี้ครับ อยากได้แบบขรึมและก็เงียบให้เลือกชาเปย อยากได้สายแข็งแรง เฝ้าบ้านเก่ง เลือกบูมาสทีฟครับ ถ้าอยากได้สุดยอดนักอารักขาให้เลือก Neapolitan Mastiff แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ประเทศไทยมีสุนัขหลากหลายสายพันธุ์ที่เหมาะกับสภาพอากาศและก็วิถีชีวิตของคนไทย วันนี้เราจะไปพบกับ 3 สุนัขน่าเลี้ยงในไทยกัน 1. ไทยบางแก้ว สุนัขพันธุ์ไทยที่ขึ้นชื่อเรื่องความฉลาดและก็ความซื่อสัตย์ มีลักษณะเด่นคือขนฟูหนาครับ หางเป็นพวงและก็มีนิสัยตื่นตัวอยู่เสมอ บางแก้วเป็นสุนัขที่เหมาะกับผู้เลี้ยงที่สามารถฝึกและก็ควบคุมพฤติกรรมได้ เพราะมีสัญชาตญาณในการปกป้องเจ้าของสูง 2. ชิสุ สุนัขพันธุ์เล็กที่ได้รับความนิยมมากในไทย เพราะมีนิสัยร่าเริง อ่อนโยน และก็ขี้อ้อน ลักษณะเด่นนั้นคือขนยาวสวยงาม และก็ดวงตาที่กลมโต เหมาะสำหรับการเลี้ยงในบ้านหรือว่าคอนโด แต่ต้องการดูแลเรื่องขนและก็สุขภาพตาเป็นพิเศษครับ 3. Golden Retriever สุนัขพันธุ์ใหญ่ที่เป็นมิตร ฉลาด และก็ฝึกง่าย เหมาะกับครอบครัวที่มีพื้นที่ให้วิ่งเล่น โกลเด้นนั้นชอบเข้าสังคม และก็มีพลังงานสูงครับ จึงต้องการการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ข้อดีอีกอย่างก็คือ เป็นสุนัขที่อารมณ์ดีและก็เหมาะกับเด็ก หากคุณกำลังมองหาสุนัขที่มาเป็นเพื่อนสักตัว ลองพิจารณาพันธุ์ที่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณที่สุดครับ เพื่อให้ทั้งคุณและก็เจ้าตูบนั้นมีความสุขไปด้วยกันนั่นเอง แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และก็กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ